ตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี พ.ศ. สองห้าหกหนึ่ง ถึง สองห้าแปดศูนย์ ได้กำหนดวิสัยทัศน์ประเทศไทยคือ ประเทศไทยมีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน เป็นประเทศที่พัฒนาแล้ว ด้วยการพัฒนาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง โดยยุทธศาสตร์ชาติด้านการสร้างความสามารถในการแข่งขัน มีเป้าหมายการพัฒนาที่มุ่งเน้นการยกระดับศักยภาพของประเทศไทยหลากหลายมิติ โดยมีการกำหนดตัวชี้วัด หนึ่ง รายได้ประชาชาติ การขยายตัวของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ และการกระจายรายได้ จังหวัดปทุมธานีได้จัดทำแผนพัฒนาจังหวัดให้สอดรับกับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปี แผนพัฒนาจังหวัดปทุมธานี พ.ศ. สองห้าหกหก ถึง สองห้าเจ็ดศูนย์ มีเป้าหมายการพัฒนา ปทุมธานีเมืองน่าอยู่คู่อุตสาหกรรม โดยหนึ่งในตัวชี้วัดค่าเป้าหมายที่สอดรับกับเป้าหมายของประเทศคือ การเพิ่มขึ้นของอัตราการขยายตัวผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดไม่น้อยกว่าร้อยละห้า ภายใต้ข้อมูลเศรษฐกิจจังหวัดปทุมธานี จังหวัดปทุมธานีมีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบหก ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ เก้าล้านห้าแสนสามพันหกร้อยหกสิบ ไร่ แบ่งการปกครองออกเป็น เจ็ด อำเภอ สามสิบห้า ตำบล สี่ร้อยเก้าสิบสี่ หมู่บ้าน มีการปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน หกสิบห้า แห่ง ในปี พ.ศ. สองห้าหกห้า มีผลิตภัณฑ์มวลรวม จี พี พี มูลค่า สี่แสนสี่หมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบหก ล้านบาท อยู่ในลำดับที่ ห้า ของประเทศไทย หนึ่ง กรุงเทพมหานคร สอง ชลบุรี สาม ระยอง สี่ สมุทรปราการ ห้า ปทุมธานี คิดเป็นร้อยละ สองจุดหก ของผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จี ดี พี ซึ่งมีมูลค่ารวม สิบเจ็ดล้านสามแสนเจ็ดหมื่นแปดพันสิบหก ล้านบาท ประชากรมีรายได้ต่อหัวต่อปี สองแสนสี่หมื่นสามพันหกร้อยสามสิบเก้า บาท เมื่อพิจารณาศักยภาพของจังหวัดปทุมธานี ซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ใกล้กรุงเทพ มีการคมนาคมที่สะดวก เชื่อมต่อไปยังภูมิภาคต่างๆ เป็นศูนย์กระจายสินค้าเกษตรที่สำคัญ มีแหล่งผลิตพืชผักปลอดภัย มีแหล่งท่องเที่ยวเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นเมืองอุตสาหกรรมการค้าและบริการ ซึ่งเป็นศักยภาพของจังหวัดที่จะพัฒนา และยกระดับให้มีความสามารถในการแข่งขันได้ กระทรวงการคลังโดยทีมเฉพาะกิจวายุภักษ์ เพื่อการแปลงยุทธศาสตร์กระทรวงการคลังสู่ภูมิภาค ต้องการให้คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัด เป็นกลไกสำคัญในการสนับสนุนการขับเคลื่อนเศรษฐกิจในส่วนภูมิภาคอย่างเป็นรูปธรรม คณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดปทุมธานี คบจ.ปทุมธานี จึงได้จัดทำโครงการที่ตอบสนองต่อยุทธศาสตร์จังหวัด ซึ่งมุ่งเน้นการช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ โดยสนับสนุนวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองปทุมรัตน์ที่ตั้งอยู่ในตำบลนพรัตน์ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี พื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดปทุมธานีเป็นที่ราบลุ่มริมสองฝั่งแม่น้ำ โดยมีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านใจกลางจังหวัด จึงเหมาะสมต่อการผลิตภาคการเกษตร มีการเพาะปลูกข้าวเป็นพืชหลัก และพืชเศรษฐกิจที่สำคัญอีกชนิดหนึ่งคือ กล้วยหอมทอง ซึ่งวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองปทุมรัตน์ ตั้งอยู่ที่ตำบลนพรัตน์ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานี ที่นี่เป็นอีกหนึ่งทำเลทองของการปลูกกล้วยหอมเพื่อการส่งออกรายใหญ่ของประเทศไทย โดยอำเภอหนองเสือมีพื้นที่ปลูกกล้วยหอมมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสิบ ไร่ กล้วยหอมทองที่ปลูกในพื้นที่นี้ได้รับการยกย่องว่ามีคุณภาพดี รสชาติอร่อย ถูกใจผู้บริโภค เพราะปลูกในแหล่งดินเหนียวที่มีแหล่งน้ำชลประทานทั่วถึง มีการดูแลจัดการสวนอย่างเป็นระบบ ทำให้กล้วยหอมที่ปลูกได้สามารถส่งออกไปขายถึงประเทศญี่ปุ่น เมื่อปี พอศอสองห้าห้าแปด เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอม ภายใต้การนำของประธานกลุ่มคือ คุณนุกูลนามปราศัย ได้รวมตัวกันจดทะเบียนกลุ่มวิสาหกิจชุมชน กลุ่มกล้วยหอมทองปทุมรัตน์ จำหน่ายผลผลิตเข้าสู่ตลาดทั้งในประเทศและส่งออกไปต่างประเทศ เนื่องจากกล้วยหอมจัดอยู่ในกลุ่มผลไม้เพื่อสุขภาพ ทำให้มีกำลังซื้อเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทุกปี ผลดีของการรวมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกล้วยหอมทองปทุมรัตน์ ทำให้เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอม มีโอกาสสร้างอำนาจต่อรองราคากับผู้ซื้อสินค้า รวมทั้งได้รับการสนับสนุนองค์ความรู้เรื่องการปลูก การดูแลสวนกล้วยหอมอย่างเป็นระบบจากหน่วยงานภาครัฐ ทำให้สามารถลดต้นทุนการผลิต สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการผลิต และยกระดับราคาสินค้า ช่วยสร้างอาชีพและรายได้ที่มั่นคงให้แก่เกษตรกร ซึ่งต่อมาได้เปลี่ยนมาทำตามประกาศการขับเคลื่อนนโยบายเกษตรธรรมชาติ ด้วยศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อประโยชน์สูงสุด ในการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และรักษาแผ่นดินไทยให้เป็นแผ่นดินทองอย่างแท้จริง จึงทำสวนกล้วยหอมทองแบบเกษตรอินทรีย์เป็นรายแรกในอำเภอหนองเสือ ซึ่งโครงการนี้ประสบความสำเร็จ สินค้ากล้วยหอมทองมีคุณภาพมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ทำให้บริษัทผู้นำเข้าของญี่ปุ่นตัดสินใจสั่งซื้อกล้วยหอมจากสวนแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง โดยมีผลผลิตเข้าสู่ตลาดไทย ตลาดสี่มุมเมือง เฉลี่ย หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อสัปดาห์ นอกจากขายผลสดแล้ว เกษตรกรยังมีรายได้จากการขุดหน่อพันธุ์ขายได้อีกด้วย สวนแห่งนี้ปลูกกล้วยหอมทอง สามร้อย ต้นต่อไร่ เพราะทำสวนกล้วยหอมทองแบบประณีต มีคุณภาพมาตรฐาน จี เอ พี และมาตรฐานการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ เป็นเครื่องการันตีคุณภาพ ประกอบกับกล้วยหอมทองปทุมธานี เป็นหนึ่งในสินค้าสำคัญของจังหวัด และเป็นสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่ใช้กับสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งคุณภาพหรือชื่อเสียงของสินค้านั้นๆ เป็นผลมาจากการผลิตในพื้นที่ดังกล่าว จี ไอ เปรียบเสมือนแบรนด์ของสินค้าท้องถิ่นที่บอกคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้า นอกจากการผลิตกล้วยหอมทองผลสดเพื่อจำหน่ายแล้ว ทางกลุ่มก็ได้มีการต่อยอดผลิตภัณฑ์ โดยการนำกล้วยหอมทองที่มีขนาดไม่ได้มาตรฐานการจำหน่ายผลสด หรือในช่วงที่พบปัญหากล้วยหอมทองล้นตลาด เข้าสู่กระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์ ด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัย และมีขั้นตอนการผลิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพื่อช่วยเพิ่มมูลค่าให้แก่สินค้า ได้แก่ บานาน่าชิพ และกล้วยหอมทองป๊อป ซึ่งสินค้าแปรรูปของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มกล้วยหอมทองปทุมรัตน์เริ่มมีความต้องการในตลาดเพิ่มขึ้น แต่ปัญหาสำคัญที่ทำให้ไม่สามารถขยายตลาดออกไปได้นั่นคือ สินค้ายังไม่ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ อย จากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา ซึ่งเป็นเครื่องหมายที่แสดงให้ผู้บริโภคทราบว่า ผลิตภัณฑ์ได้รับการรับรองคุณภาพ สินค้ามีความปลอดภัยและถูกต้องตามมาตรฐานเกณฑ์การผลิต อีกทั้งการขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องการวางแผนภาษี การเข้าสู่ระบบภาษี ซึ่งไม่มีการจัดทำบัญชีรายรับและรายจ่ายที่มีมาตรฐาน คบจ.ปทุมธานี ได้สนับสนุนโครงการ พัฒนาศักยภาพ วิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองปทุมรัตน์ จังหวัดปทุมธานี เพื่อยกระดับคุณภาพสู่ระบบมาตรฐานผลิตภัณฑ์ โดยมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพมาตรฐานสินค้า ให้ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ อย ให้ความรู้เรื่องการวางแผนภาษี และการเข้าสู่ระบบภาษี ให้คำแนะนำด้านการเงินและแหล่งเงินทุน เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจ จากการวางแผนภาษี โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่าง หน่วยงานส่วนราชการที่มีภารกิจที่เกี่ยวข้อง ได้แก่ คบจ.ปทุมธานี สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดปทุมธานี สำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดปทุมธานี สำนักงานเกษตรจังหวัดปทุมธานี และสถานีพัฒนาที่ดินจังหวัดปทุมธานี เพื่อตอบสนองความต้องการของพื้นที่โดยมีเป้าหมาย หนึ่ง ยกระดับผลิตภัณฑ์กล้วยหอมทองผลสด และกล้วยหอมทองแปรรูป ของวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองปทุมรัตน์ จังหวัดปทุมธานี ให้ได้รับการรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ อย สอง เพิ่มรายได้ให้แก่เกษตรกร กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกล้วยหอมทองปทุมรัตน์ จังหวัดปทุมธานี สาม เพิ่มมูลค่าผลิตภัณฑ์มวลรวมจังหวัดปทุมธานี จี พี พี สี่ สนับสนุนการขยายตัวผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ จี ดี พี